เราเท่ากัน สร้างพลังสร้างสรรค์สังคมแห่งโอกาส ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม มีเป้าหมายในการกระตุ้นให้พลังของภาคส่วนต่างๆ เข้ามาร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ รวมทั้งคนพิการที่มีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง ได้เฉกเช่นเดียวกับคนทั่วไป เพื่อสร้างพลังสร้างสรรค์สังคมแห่งโอกาส ร่วมพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนที่อยู่ในสังคมใหญ่ ได้เป็นเกือบเหมือนคนปกติทั่วๆไปที่ทุกๆคนให้โอกาส ให้ได้ทำงานให้โอกาสในการที่จะได้ใช้ชีวิตประจำวันคือคอยช่วยเหลือเราตลอด ให้เรารู้สึกว่าเราแค่มองไม่เห็นแค่อย่างเดียว
มนทิรา แซ่หว่าง พนักงานคอลเซ็นเตอร์ AIS น้ำเสียงที่ยิ้มได้ ทำไมถึงได้มาทำงานที่ AIS
AIS มีติดต่อไปที่มูลนิธิ แล้วก็ให้สมัครพนักงาน เราก็ไปสมัคร ไม่คิดด้วยค่ะว่าจะได้ แล้ว AIS ก็ไม่ได้รับแค่เราคนเดียว ตอนนั้นรับประมาณ 10 คนค่ะ รับเราโดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยว่าเราจะจบมาเท่าไหร่ หรือว่า ทำงานได้ไหม คือแค่เราใช้คอมพิวเตอร์ รู้จักแป้นคอม สามารถสื่อสารได้
ลักษณะงานที่ทำ
เปลี่ยนหลายหน้าที่แล้วค่ะ เริ่มแรกเป็นการพิมพ์ข้อความค่ะ เป็นงานที่ส่งข้อความให้กับลูกค้าที่ทำรายการผ่านระบบเข้ามาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการโทรออกหาลูกค้า ทีนี้จะมาเป็นเรื่องของการสื่อสารกับลูกค้า โทรออกหาลูกค้า เปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ให้ลูกค้าค่ะก็เราก็ทำให้ลูกค้าโดยงานต่างๆค่ะ จะเป็นการทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติเข้ามาค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นงานโทรที่แนะนำเปลี่ยนโปรโมชั่นสมัครโปรให้ลูกค้า อันนี้จะเป็นงานที่จะมีทักษะในการสื่อสารกับลูกค้าค่อนข้างเยอะ คุยกับลูกค้านาน มีการโน้มน้าวลูกค้า เราก็จะต้องแบบมีเทคนิคก็คือฟังลูกค้าให้จบ แล้วก็ค่อยๆใช้น้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ น้ำเสียงที่ยิ้มได้ของเราเนี่ยค่ะ ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย เขาก็จะจบสายกับเราดีๆ แบบยิ้มได้ ขอบคุณเราค่ะ
การปรับตัวเมื่อต้องทำงาน
ปรับตัวคือเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องแรกเลยที่ใหม่ใหม่มากๆ เพราะว่าเดินทางไม่ค่อยเป็นค่ะ เดินทางเองไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นตอนเรียนเด็กๆก็คืออยู่โรงเรียนประจำไปอยู่ต่างจังหวัดก็อยู่โรงเรียนประจำแล้วคือออกไปเรียนร่วมกับคนปกติเราก็เดินไปเรียนค่ะไม่ได้นั่งรถแต่ทีเนี้ยมาอยู่ในกรุงเทพ กลับมาเรียนมหาลัยในกรุงเทพต้องเดินทางขึ้นรถอะไรเงี้ยค่ะก็ พ่อก็ส่งครึ่งทางแล้วก็ให้เราหัดช่วยเหลือตัวเองอีกครึ่งหนึ่งค่ะแล้วพอได้มาทำงานทุกอย่างทำเองหมดไม่ได้ให้พ่อรับส่งแล้วมาอยู่บ้านเป็นของตัวเองแล้วก็เดินทางเองไปกลับแบบนี้ค่ะ นั่งรถเลยบ่อยมากเลยค่ะต้องแบบไปหาผู้ที่เขาจะช่วยเหลือเราอะค่ะแต่ก็มีนะคะก็จะมีคนพามาแต่ว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราแทนที่จะถึงที่ทำงานเลยเราก็ยังไม่ถึงต้องมาเดินบางทีฝนตกก็ลำบากช่วงใหม่ๆตอนนี้สบายมากแล้วค่ะ
ความภาคภูมิใจในชีวิต
ภาคภูมิใจที่ได้เรียนจบมีงานทำมีเงินเดือนให้ครอบครัวที่เรารักก็คือพ่อแม่เลยที่มาก่อนเพราะว่าพ่อกับแม่นี่จะไม่ได้ค่อยคาดหวังอะไรกับตัวเราเท่าไหร่แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าพ่อแม่เขาก็ รู้แล้วว่าเรามีชีวิตที่ดีเราสามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งปกติจริงๆพ่อแม่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับเราเท่าไหร่ว่าเราจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะแต่ณวันนี้คือรู้แล้วว่าทำได้
สิ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้าย
อยากให้คนพิการมีเงินเดือนค่ะเพราะว่าถ้าคนพิการมีเงินเดือนนะเขาก็จะมีชีวิตที่มีความสุข แต่ว่ามันก็ต้องไม่ใช่ว่าให้เงินเปล่าๆกับเขาแต่ว่าให้ดึงศักยภาพหรือให้เห็นถึงความสามารถของคนพิการในแต่ละคนนะคะแล้วก็ให้เขาได้มีอาชีพค่ะหนูคิดว่าคนพิการน่าจะขายของได้นะคะขายของที่ไม่ใช่ขายลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะ